สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิม วันนี้พี่นนท์จะมาพับปังโบ๊ะสี่เหลี่ยมนะครับ มีน้องๆบอกมาเยอะว่า ปังโบ๊ะสี่เหลี่ยม แรงกว่าดังกว่าสามเหลี่ยมนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วพี่นนท์พับสามเหลี่ยมไปนะครับ สามเหลี่ยมก็ดังพอสมควรนะครับ แต่น้องๆบอกว่าสี่เหลี่ยมดังกว่าพี่นนท์จะมาลองวันนี้นะครับ มาขั้นตอนแรกนะครับ พับเข้าแบบนี้เลย แนวยาวนะครับ พับครึ่งแนวยาวนะ แล้วก็รีดนะครับ ทำการรีดปุ๊บ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็เปิดออก ปุ๊บ แล้วก็พับเข้าแบบนี้นะ พับครึ่งของครึ่งของด้านขวานะครับ เรามาลองดูกันว่าจะดัง กว่าสามเหลี่ยมหรือเปล่า ปังโบ๊ะสี่เหลี่ยมนะครับ ปึ๊บ เราก็ทำการรีดนะครับ ง่ายๆนะครับ ปังโบ๊ะสี่เหลี่ยมง่ายกว่าสามเหลี่ยมเยอะมากนะครับ ถ้าใครยังไม่ดู พับปังโบ๊ะสามเหลี่ยมก็ไปดูคลิปเก่าพี่นนท์ได้นะครับ ปังโบ๊ะสามเหลี่ยมนะ ก็ดังเหมือนกันนะครับ ดังมาก ก็ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เราก็พับเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการรีดหน่อย ปึ๊บ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ นี่แบบนี้นะครับ พับเข้ามา2ทบนะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็ พับครึ่งนะครับปึ๊บ แบบนี้นะ เราก็ทำการพับครึ่งเลย เล็งให้เท่ากัน ปึ๊บ ปึ๊บ รีดหน่อยนะครับ นี่ แค่นี้เราก็ได้นะครับ ปังโบ๊ะสี่เหลี่ยมแล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะ ง่ายมากๆนะ พี่นนท์ว่าง่ายมากๆเลยนะ ง่ายกว่าสามเหลี่ยมเยอะเลยนะครับขั้นตอนการเล่น มาถึงขั้นตอนการเล่นนะครับ เราต้องบีบอันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ เราต้องบีบอันนี้ลงไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะ แล้วเราก็จับตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ นี่นะปึ๊บ เอานิ้วจับตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะแตกประมาณนี้เลย น้องๆลองเอาไปดูกันได้นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ปังโบ๊ะสี่เหลี่ยม น้องๆลองเอาไปลองกันได้นะครับ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอันไหนดังกว่าสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ